คุณแม่ลองเข็นสิลูก
สีลูกคือ
เข็นดิ
เสร็จแล้วค่ะ
เออเข็นได้ไหมอะ
เห็นได้นะ
นี่ซ้อมซ้อม
<laughs> แล้วก็ยูลูกก่อนไป
โอเคครับทุกคนครับวันนี้ก็กลับมาเจอผมอีกแล้วนะครับผมน๊อตน้อยพอดีว่าวันนี้เนี่ยผมนึกขึ้นได้ว่า น้องปลาเนี่ยใกล้คลอดแล้วนะเหลือเวลาแค่10 วันหน่อยๆนะครับผมก็เลยจะไปซื้อนะเพิ่งนึกขึ้นได้จริงๆเลยจะไปซื้อเขาเรียกว่าคาร์ซีทปะคาร์ซีทแบบกระเช้านะครับกระเช้าคาร์ซีทก็คือ เวลาลูกแบบคลอดแล้วเราจะเอาลูกกลับบ้านนะครับเราจะต้องใช้อันเนี้ยคือเอากลับบ้านมานั่งรถยนต์คือใส่เพื่อหนึ่งนะครับผมต้องการ safety ลูกผมไม่ว่าโรงพยาบาลกับบ้านผมเนี่ย จะไม่ไกลกันมากเท่าไหร่แต่ผมก็ห่วงความปลอดภัยมากกว่านะครับคืออะไรมันเกิดขึ้นได้เสมอนะครับวันนี้ผมก็จะไปซื้อคาร์ซีทนะครับคาร์ซีทแบบ ยกลูกแบบว่า แบบถอดออกได้แล้วก็เป็นกระเช้าแบบถือครับถืออย่างเงี้ยเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่ามันจะมีไหมเดี๋ยวมันเป็นยังไงเดี๋ยวผมพาไปดูครับ
A few moments later.
คุณแม่ รู้ไหมเรามาทำอะไรกัน
ไม่รู้
อ๋อไม่รู้เรามาทำไม
ฮะ <laughs> ตามคุณพ่อ
ไม่รู้เรามาทำไม มาทำอะไร
ไม่รู้
ตอนนี้เราก็พาคุณแม่มาดูคาร์ซีทให้คุณลูกนี่ไงทุกคนที่ผมบอกเห็นไหม เราจะรับได้เวลาแบบเอาออกจากโรงพยาบาลเราก็
เธอไม่อุ้มมาเหรอ
จะอุ้มยังไงอ่ะเธอ
ก็อุ้มลูกมาแล้วก็มาใส่แค่คาร์ซีทเอา
อย่างนี้ดีกว่า
อันนี้ไม่เป็นแค่คาร์ซีทป่ะ
อย่างนี้มันก็คาร์ซีทด้วยมันก็เป็นคาร์ซีทด้วยแล้วมันก็ถือได้
อันนี้ไม่คือตะกร้าเฉย ถือลูก
แล้วพนักงานขายไปไหนจ๊ะ
รถเข็นด้วยเป็นกระเช้าด้วย
นี่จะเป็นอ๋อ เป็นอ้าวเอาออกยังไงอ๋อเวลานั่งก็นั่งในนี้ได้เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะใส่รถเข็นได้หิ้วออกไปไหนก็ได้
แล้วถ้าเราถอดตัวนี้ออก
ใช่ค่ะปรับเป็นใช้เป็นรถเข็นก็ได้
ก็มีเรื่องของ
อ้าว
เอาโยไม่ออกวะ
ไหน โอ้เขาอยากไปดู
ดูอะไร
ดูเสื้อผ้าลูกเขาออกโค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 
ทำไมจะเอาออกเหรอ
เอาออก
จะไปไหน
จะไปดูเสื้อผ้าลูกอีก
จะไปดูตอนพับกันนะครับ ว่ารถเก๋งเนี่ยจะเข้าได้ไหม อ๋อ โอ้โห หนักไหมครับเนี่ย มันหนักกี่โลอ่ะ
ประมาณ7-8 โล
โอ้ลากได้ด้วยเหรอ ทำไมพอพับแล้วมันยังดูใหญ่อยู่เลย
ใช่ค่ะถ้าเป็นแบบนี้มันจะใหญ่
อ๋อ
มันจะมีรุ่นตัวสีเขียวค่ะที่เล็กแต่ว่าตัวนั้นต้องซื้อ
เราจะให้คุณแม่เลือกกันนะครับตอนนี้
อันนี้มันจะนิ่มๆอ่ะทุกคน
คุณแม่อยากได้แบลหรือว่า มีรองคอด้วย เอาไหนชอบอันไหนนะ
เดี๋ยวจับก่อนว่าคุณ
เนี่ยอย่างเงี้ย
นี่แบบนี้มันก็นิ่มนะเนี่ย
อย่างเงี้ยนิ่ม แต่อย่างเงี้ยให้อะไรก็ไม่รู้แบบวูบเข้าไปเลย มีให้เลือกน้อยมากเลยเนาะ เอาแบบไหนดี
มีอย่างเงี้ย มีอย่างเงี้ย เธอจะซื้อ
ฮะ
แบบไหนให้ลูก
เราถามแม่ดีกว่า
อันนี้คือลูกเข้าไปอยู่ในนี้อันนี้มันจะล็อกไว้
มันก็มีล็อกทุกอันเลยเนี่ยอยู่ที่เราจะปรับ
แต่อันนี้นิ่มมากแต่อันนี้นิ่มอ่ะ
อันไหนนี่
อันนี้นิ่มอยู่นะ
มันอันนี้ก็เหมือนอันนี้เลย เหมือนอันนี้เลย เหมือนกันเธอลองบีบ
เธอว่าไหนมันดีเหรอ
ที่เราชอบเหรอ เดี๋ยวเราต้องจับกัน แล้วจับให้หมดเราจะรู้ อุ้ยอันนี้ก็นิ่มเนี่ย
เนี่ยเขาบอกแล้วนี้ก็นิ่ม
อันนี้นิ่ม นี่คุณแม่มาดูจ้ะคุณแม่มาช่วยกันจำ
ใหญ่จังวะ ทำไมเบาะดูใหญ่จัง
เนี่ยเขาจะไม่ให้เขา
ถ้าน้องแรกเกิดต้องหันหน้าเข้า
ใช่ ต่อให้อายุ
ถ้าเกิดว่าลืมการติดตั้ง search ดูใน Google ก็ได้นะ
เท่าไหร่ก็ไม่ให้หันหน้าไปออกไปถนนเพราะว่าการเขาเรียกอะไรนะไอ แอร์แบ็ก เขาเรียกแอร์แบ็กวะเรียกอะไรไม่รู้ถุงลมอะไรนะ
ใช่ค่ะ แอร์แบ็ก
ถ้าแตกขึ้นมาคือเรายังรับไหวแต่ลูกอะรับไม่ไหว ดูไว้เธอเลย อันนี้พี่เขาก็จะจำลองนะครับการติดตั้ง นี่นะครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้แล้วนะ เขาเรียกว่าอะไร
คาซีทค่ะ
ราคาเท่าไหร่จ๊ะ นี่เราก็มันคือมันมีตัวล็อกเขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้อะ
อุ้ยดิ้นใหญ่เลย
ชอบไหม
เหมือนรู้เลย
ชอบไหมครับนี่จัดมาให้แล้วต่อไปเป็นรถเข็นเนาะ รถเข็น ไปดูรถเข็นกันดีกว่า นี่ ตอนนี้เราก็
อันนี้คือมันดีตรงที่มันมีอันนี้ด้วย
ใช่เราเลือกแล้ว เราเลือกแล้วว่าเราจะเอานี้ใช่ไหม
รถเข็นเซ็ต
ไหนเธอลองยกอันนี้ดิ กระเช้าเนี่ย หนักไหม
หนัก
แค่นี้น้ำหนักแล้ว โถ่เอ้ย
เขาขอตัวกระจีเดียว
สำออยจริงๆเลยก็จะได้เป็นรถเข็นคันนี้นะครับแล้วก็ คาร์ซีทตัวนี้ นี่เลย คาร์ซีทตัวนี้ ตัวนี้ 5,000 ตัวนู้น 3,000 ว้าโอเค แต่ไม่เป็นไรนะครับเพื่อความปลอดภัยของเจ้าตัวหนู ไปภารกิจวันนี้เราสำเร็จแล้ว ซื้อที่นอนไหม
ไม่ซื้อ
ทำไมอ่ะ
ไม่เอาเดี๋ยวแม่เธอว่า
แม่เธอแล้วทำไมแม่เรา
ซื้ออันนี้
สำเร็จก็มีนะคะมีเป็นกระจก
เดี๋ยวหนูว่าเดี๋ยวค่อยมาซื้อตอนน้องออกดีกว่าเขาชอบแบบคนแก่อะแค่ซื้อนี้ยังกลัวๆเลย
มันเป็นเรื่องของเรา มัน เป็นเรื่องของเราอันนี้คือลูกของเรา คือลูกของป๊า
ฟังก่อนฟัง
ห้ามไปฟังคนอื่น
เอา
ไม่สนใจใดๆทั้งสิ้น
ซื้อแค่นี้ก่อน
เนี่ยอันเนี้ยไฟฟ้าครับทุกคน เนี่ยดูดิ น่ารักมากเจ้าตัวน้อยต้องชอบแน่เลย พี่ครับแล้วเป็นไฟฟ้าอย่างเงี้ย มันจะช็อตลูกเราไหมเนี่ย พี่ครับนั่นอย่างงี้มันจะช็อตลูกผมได้ไหมเนี่ย ไหนคุณแม่ลองเข็นสิลูก
ซื้อลูกคือ
เข็นดิ
เสร็จแล้วค่ะ
เออเข็นได้ไหม
เห็นได้นะ
นี่ซ้อมไม่กี่วันนี้คือแบบว่าพัฒนาการบ้านสูงมาครับผม ไปเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันเลย นี่เลย นี่คือไฟ และนี่คือไฟที่เราเลือกกันนะครับ นี่คือห้องรับแขก ต้องมาดูไกลๆนะครับ
เสร็จแล้ว
ทาดา
นี้
กระจึ๋ง
ทำไมอ่ะ
ตอนนี้เริ่มปูกระเบื้องแล้วครับผมทุกคน
ใช้เสร็จแล้วอ่ะทุกคน
เดินเข้าไปไม่ได้นะหนูเดี๋ยวมันจะรอด
ครับ โอ้
เพิ่งจะปูยังไม่แห้ง
นี่คือห้องนอนใหญ่ มาชมกันต่อในห้องน้ำครับผม
ที่มันไม่ข่าวเลย
ห้องน้ำเราไปดูไม่ได้ นี่
ยาแนวยังไม่เสร็จ
เป็นไงบ้างตอนนี้บ้าง
ชอบ
ชอบตรงไหน
ชอบตรงไฟตรงนี้นะคะเพราะเป็นคนเลือกเอง
ไปยืนใกล้ๆไฟดิ โอ้ห่างเยอะเลย
เขาเป็นคนเลือกเองนะคะ
จ้ะ
ช
ชอบอะไรจ้ะ
อบไฟ
ปิดคลิปหน่อยดิ มาใกล้ๆมานี่
ครับ เขานั่งไม่ได้นะ
เออปิดคลิปหน่อย
พูดว่า
ปิดคลิปสิ
จะกลับแล้วใช่ไหม
ใช่
ทุกคน วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ทำไมอะ
พูด
พูดว่า
ว่า
<laughs>
ปิดคลิปดิ
ถ้าใครชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายค่ะ